สวัสดีค่ะ แอร์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทระยองอีซูซุเซลส์วันนี้แอร์จะพามารู้จักกับ All New Isuzu X Series ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ด้านหน้าของรถ X Series นะคะจะเป็นกระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าสีดำพร้อมโลโก้สีแดง Isuzu ฝากระโปรงด้านหน้าจะแต่งไปด้วยชุดแต่งที่เป็นสัญลักษณ์ตัว X ที่ดูเป็น X Series มากยิ่งขึ้น ไฟเนี่ยจะเป็นไฟ LED พร้อมไฟ Daylight ที่ส่องสว่างทั้งยามกลางวันและกลางคืน ถัดมาด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกแบบแยกโคม ถัดมาที่ด้านหน้าสุดจะเป็นสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar พร้อม สีแดงคาดที่ดูสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ถัดมาที่ด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างนะคะยางของ X Series เนี่ยจะเป็นยางของดันลอปขอบ 16 ลายแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำมีโลโก้สีแดงอยู่ตรงนี้นะคะโลโก้ว่า Isuzu ถัดมาที่ด้านบน ด้านบนจะมีโลโก้คำว่า X อยู่ด้านข้างนะคะดูเป็น X Series ถัดมาที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นไฟ LED นะคะอยู่ที่ด้านนี้ ถัดมาในส่วนของในด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED พร้อมโลโก้ Isuzu สีแดง ชุดแต่งรับมาจากด้านหน้าตั้งแต่ขอบบนถึงขอบล่างกล้องมองหลังแบบ built-in สเกิร์ตด้านล่างจะเป็นสเกิร์ตลาย Kevlar แบบลายเส้นตัดสีแดง และ โลโก้ X Series ต่อไปเราไปดูข้างในรถกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง และตอนนี้นะคะแอร์ก็นั่งอยู่ภายในรถ All New Isuzu X Series เรามาดูกันเลยค่ะว่าภายในเรามีอะไรกันบ้างเริ่มจากแผงประตูจะมาพร้อมชุดแต่งสีดำตัดแดงคอนโซลหน้าจะมาพร้อมชุดแต่งสีดำตัดแดงและสัญลักษณ์ X ที่อยู่ด้านซ้าย หน้าปัดขนาด 4.2 นิ้วมีสัญลักษณ์ X อยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะมีโลโก้ Isuzu สีแดงที่อยู่ตรงกลางทำให้ดูสปอร์ต ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจะอยู่ด้านซ้าย หน้าจอกลางขนาด 7 นิ้ว ปุ่มควบคุมอุณหภูมิจะอยู่ด้านล่าง คอนโซลกลางเดินด้ายแดงดูมีมิติดูสปอร์ต ถัดมานะคะที่เบาะของเราจะเป็น two-tone สีดำตัดแดงสัญลักษณ์ X อยู่ด้านบนทำให้ดูสปอร์ตและได้อารมณ์ซิ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ All New Isuzu X Series รุ่น Speed 2 ประตู 1.9 DDI 350 แรงม้า มีทั้งสีขาวและสีดำสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถแวะมาที่โชว์รูมระยอง Isuzu Sale ทุกสาขา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง IS Channel วันนี้แอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ